ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับลุงแจ็คนะครับ ลุงแจ็คหายไปประมาณเกือบ1 เดือน ไปลองผิดลองถูกเรื่องการเปิดร้านมาคราวนี้ลุงแจ็คกลับมาแบบ เต็มรูปแบบ ครับเต็มรูปแบบถือว่าการตอบรับดีพอสมควรโดยการหันมาขายก๋วยเตี๋ยว หมูเนื้อน้ำตก แล้วลุงแจ็คมีสูตรเด็ดๆจะมาฝาก เพื่อนๆ เป็นสูตรที่ทำจริงขายจริงและรับรองอร่อยมาก เดี๋ยวตามลุงแจ็คไปดูเลยครับ ว่าลุงแจ็คมีสูตรเคล็ดลับอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูส่วนของที่เป็นเครื่องเทศนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ที่ลุงแจ็คซื้อมาเนี่ย มันจะเป็นเครื่องเทศแบบไม่ใช่แบบซองที่เขาใส่กันแบบเป็นแท่งๆนะครับลุงแจ็คซื้อแบบเครื่องเทศแบบป่นมาอย่างเงี้ย หาซื้อที่แมคโครมีครับ เป็นโป๊ยกั๊กป่นพริกไทยป่นอะไรพวกเนี้ย ครับเดี๋ยวรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างเนี่ยลุงแจ็คจะส่งเดี๋ยวลุงแจ็คจะลงไว้ใต้คลิปให้ทีหลัง เพราะเราใช้พวกเนี้ยมันง่ายครับง่ายมากแล้วเครื่องเทศค่อนข้างหอมมากเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก ชวงเจียป่นครับ ลุงแจ๊คจะทำแบบง่ายๆเลยนะ แบบไม่ต้องมาเป็นกรัมเป็นอะไรพวกนี้นะครับ แบบ สูตรแบบบ้านๆเราเลย ชวงเจียป่น เนี่ย2 ช้อนโต๊ะไปเลยครับ2 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวลุงแจ๊คจะลงให้ทีหลังนะครับ เนี่ย เพื่อนๆถามว่าทำไมสงสัยว่าทำไมลุงแจ๊คมี2หม้อคือลุงแจ๊คแยกหม้อระหว่าง หม้อหมูกับหม้อเนื้อ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ชวงเจี๊ยบป่น2 ช้อน นะครับ ตั้งไว้ ปึ๊บ อันนี้คือ ผงพะโล้ป่นครับ ผงพะโล้มันก็ป่นอยู่แล้วแหละเนาะ <laughs> ผงพะโล้2 ช้อนโต๊ะครับแล้วก็ตักประมาณนี้แหละครับ2 ช้อนเนี่ยเนี่ยลุงแจ๊คตักให้เห็นเลย2 ช้อน ใส่หม้อละ2 ช้อนครับ2 ช้อนครับ ผงพะโล้2 ช้อนนะ หรือเพื่อนๆจะจดไปเลยก็ได้นะครับลุงแจ๊คค่อยๆทำให้ดูครับ ผงพะโล้2 ช้อน อันนี้คือเมล็ดผักชีป่นครับเพิ่มความหอมเข้าไปอีก อันนี้ลุงแจ็คซื้อมาใช้ เองครับเนี่ย เมล็ดผักชีป่น2 ช้อน และได้ผลมากน้ำซุปค่อนข้างหอมผลตอบรับของลูกค้า ที่เคยมาทานเนี่ยมากินเนี่ยเอาภาษาบ้านเลยมากินเนี่ยกลับมากินอีกรอบหนึ่ง2 ช้อนครับ ซึ่งแสดงว่าถ้าของเราไม่อร่อยก็คงไม่กลับมากินแน่นอน ปึ๊บ ต่อมาก็ปึ๊บ พริกไทยขาวป่นนี่ เมื่อกี้ไม่ได้ผักชีใช่ไหมพริกไทยขาวป่น2 ช้อน แล้วลุงแจ็คจะบอกเคล็ดลับอยู่อีกอย่างนะ พอแล้วเนี่ยอันนี้คือหม้อแรกที่เราทำนะ พอหม้อต่อไปเนี่ยเราลดสูตรลงได้ เพราะความหอมของหม้อที่แล้วเราเนี่ยยังมีอยู่ เราลดสูตรเหลืออย่างละช้อนอย่างละช้อนครับ อันนี้คืออะไรนะ แม่บ้านไม่ได้มาติดไว้แล้วเนี่ย เพราะว่าตอนใส่ที่แรกมันอันนี้คือโปยกั๊กครับเนี่ย โปยกั๊กป่น โปยกั๊กป่น1 ช้อน นี่มันจะใส่ไปเลย นี่หม้อละ1 ช้อน แต่ราคามันค่อนข้างจะสูงนิดนึงแต่ความหอมใช้ได้ครับแล้วก็วันต่อไปเนี่ยเรา ลดสูตรลงได้เลยลุงแจ็คบอกเลยเพราะลุงแจ็คทำมาในครึ่งเดือนเนี่ยถือว่าสูตรนี้โอเคมาก แล้วก็อบเชยป่น1 ช้อน เนี่ยทำบ้านๆเราเนี่ยครับไม่ต้องไปตวงเป็นกรรมเป็นกำ ผมลุงแจ๊คบอกเลยว่าไอ้เป็นกงเป็นกรรมเนี่ย ถ้าเอาจริงๆอะเราทำมันไม่ได้หรอกใช่ไหมครับแล้วมันเราใครจะมาช่งมาชั่ง อันนี้อาจจะเป็นข่าป่นครับ ข่าป่นอีกอย่างละ1ช้อน เนี่ยลุงแจ๊คทำให้เห็นตักให้เห็นเลยเนี่ย อันนี้ย้ำนะครับอันนี้คือหม้อแรกนะ หม้อแรกที่เราทำเนี่ย แล้วพอหม้อต่อไปเนี่ยวันต่อมาเนี่ย น้ำซุปเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งน้ำซุปเราจะไม่ทิ้งนะ น้ำซุปเราไม่ทิ้งนะครับ ลุงแจ็คบอกไว้เลยเป็นเคล็ดลับเลยน้ำซุปเราไม่ทิ้ง ครับกดเสร็จพวกเครื่องเทศชุดนี้ถือว่าเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้เรามาดูเพิ่มเติมมีอะไรบ้างที่จะต้องใส่ รากผักชีลุงแจ็คซื้อมา20 บาทนะก็แบ่งครึ่ง ใส่ลงไปเนี่ย รากผักชี หมูกับเนื้อคนละหม้อ ปึ๊บ ครับ รากผักชีแล้วก็มีกระเทียมครับกระเทียมบดเนี่ยกระเทียมปั่นเนี่ย1ถ้วยเราเนี่ย1ถ้วยเนี่ย ประมาณถ้วยแกงนี่แหละครับไม่ถึงก็ได้ อย่างละครึ่งใส่ลงไป นี่ลุงแจ็คไปแบบช้าๆนะไม่เร็วนะเผื่อเพื่อนๆจะจดได้ ครับเป็นหนึ่งแก้วว่านั้นเถอะเป็นแก้วอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ย แก้วอย่างเงี้ย เพิ่ม แต่แล้วมี อันนี้เป็นของที่แบบ เป็นเครื่องเทศแล้วก็พวกที่ไม่ใช่เป็นแบบน้ำนะครับเดี๋ยวต้องมีพวกซีอิ๊วอีกเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลัง แล้วก็ผงชูรสครับที่ลุงแจ็คใช้เนี่ยเป็นผงชูรสอายิโนะโมโตะพลัสนะ พลัสต้องมีคำว่าพลัสนะครับไม่ได้ค่าโฆษณาแล้วครับเพราะลุงแจ็คไม่มีใครเข้ามาโฆษณาทำเอง <laughs> อายิโนะโมโตะผงชูรสเนี่ยแหละครับ2ช้อน นี่ครับตักกันเห็นเลย2ช้อน แต่ถ้าเป็นธรรมดาก็อาจจะใส่เยอะหน่อยครับเพราะรู้สึกว่าสูตรนี้มันจะเข้มข้นอายิโนะโมโตะพลัสเนี่ยครับธรรมดาก็อาจจะใส่3ช้อนถึง4ช้อน เสร็จแล้วนี่ รสดี เรารสดีครับ รสดีที่ลุงแจ็คใส่นะ2ช้อนเหมือนกัน1ช้อน เนี่ย2ช้อน1ช้อน เนี่ย2ช้อนเนี่ย ใส่ไปเลย อันนี้เป็นพวกของแห้งๆนะครับ โอ้แม่บ้านหยิบน้ำตาลกรวดกับน้ำตาลให้หน่อยดิ น้ำตาลกรวดกับน้ำตาลมะพร้าว นั่นแหละอันแกะแล้วเนี่ย โอเคนั่นแหละ แล้วก็นี่ครับอันนี้คือน้ำตาลกรวดนะครับอันนี้คือน้ำตาลมะพร้าว ซึ่งใครไม่มีน้ำตาลกรวดเนี่ยจะใส่น้ำตาลมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นตามต่างจังหวัดเนี่ยลุงแจ๊คว่าน้ำตาลกรวดเนี่ยค่อนข้างหายาก น้ำตาลมะพร้าว ประมาณ เนี่ยใส่ถ้วยแกงแล้วเนี่ยอะ เห็นนะครับมันน้ำตาลมะพร้าวจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยหรือเป็นน้ำตาลปี๊บเนี่ยครับเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ย หรือน้ำตาลปึกก็ประมาณ3ก้อน4ก้อนนะ ลุงแจ๊คจะใส่ให้เห็นเลย เนี่ยใส่เข้าไป เห็นนะ เนี่ยใส่แล้วเท่ากันนะครับหม้อหมูหม้อเนื้อเนี่ย ความหวานมันจะอยู่ในนี้แหละ ประมาณ1ถ้วยเนี่ยแหละที่เราที่ลุงแจ๊คเห็นให้ดูเมื่อกี้นะ นั่นแหละครับใช้กะเอาครับเบอร์สูตรมันไม่มีสูตรตายตัวครับ ลุงแจ๊คบอกเลยอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน เด็กค่อยหน่อยเราต้องมาชิมอยู่ดีครับเสร็จ แต่สูตรที่ลุงแจ๊คทำเนี่ยมันจะกลมกล่อมมากเพราะลุงแจ๊ค ทำมาครึ่งเดือนเนี่ยทำเองขายเองลองผิดลองถูกมาเนี่ยใช้ได้ครับ อันนี้คือน้ำตาลกรวดนะ ลุงแจ๊คทายให้ดูก็ได้ครับว่าเท่ากันแค่ไหนอะไรยังไง นี่ครับ นี่ นี่จะประมาณเนี้ย เนี่ยเท่ากันเนี่ยครับถ้วยเล็กๆถ้วยน้ำจิ้มเราก็ได้ครับ เป็นถ้วยน้ำจิ้มก็ได้1ถ้วย ถ้าเป็นถ้วยน้ำจิ้มเราประมาณเนี้ยเนาะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเราใส่เข้าไปก็เนี่ยประมาณ1ถ้วยน้ำจิ้มเนี่ยครับเห็นไหม ใส่ไป ใส่ไป โอเค มีอะไรอีกเดี๋ยวพวกไปน้ำเดี๋ยวลุงแจ็คมาให้ดูทีหลังนะ เราใส่อะไรครับอีกต่อมาก็เป็น เนี่ยครับใบเตยเรานี่แหละ ประมาณเนี้ยประมาณ10ใบนะ ก็มาม้วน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  นี่ครับล้างให้สะอาดนะ มาใส่ลงไป ใส่ลงไป ม้วนๆแล้วก็พันกันอย่างเงี้ยครับ โอเค อันนี้นะเสร็จแล้ว นะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปใส่หม้อกัน นะครับอันนี้เป็นที่ลุงแจ็คเตรียมไว้ทั้งหมดที่จะใส่น้ำซุปนะแล้วตุ๋น หมูตุ๋นเนื้อเปื่อย เปิดหม้อ อันนี้ก็ใส่เข้าไปเห็นไหม ลุงแจ็คจะใส่เข้าไปเลยนะ อันนี้เป็นเครื่องเทศแบบแห้งนะ น้ำที่เห็นเนี่ยคือน้ำซุปดั้งเดิมของลุงแจ็คนะ เนี่ยใส่เข้าไป หม้อหมูอันนี้หม้อหมู ปึ๊บ นะ ใส่กันอันนี้เป็นหม้อเนื้อ เห็นไหมครับ ปึ๊บ เห็นไหม หอมมาก โอเคเราปิดไว้ อันนี้มันเดือดแล้วนะเดี๋ยวลุงแจ็คก็จะให้ดูเลย พอเดือดแล้วนะ ใส่เล้งเข้าไป อันนี้เป็นกระดูกวัว ใส่วัวไปก่อน เนี่ยนี่เป็นเนื้อครับ น้ำเนี่ย ลุงแจ็คจะใส่น้ำอยู่ประมาณ20 ลิตร 18-20 ลิตรนะหม้อเบอร์40ส่วนอันนี้คือคั่วตับ หมูตุ๋นเนี่ยเราใช้คั่วตับหมูนะ เสียงก็อาจจะดังหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่ริมถนน มา จะใส่ลงไป ถามว่าใช้เวลานานไหมในการตุ๋น เนื้อต้มเนื้อเปื่อยเนี่ยประมาณ1 ชั่วโมงกับ20 นาทีครับเพราะถ้าเกินนั้นเนื้อจะเปื่อยมาก ใส่เข้าไป โอเค อันนี้เรายังไม่เสร็จนะเพราะว่ามันจะต้องมีซอสอะไรอีก เดี๋ยวตามลุงแจ๊คเข้าไปดูว่าเราจะผสมซอสอะไรเข้ามาอีกนะ ไปครับ เรามาดูว่า ต่อไปเครื่องปรุงจะมีอะไรที่มันเป็นแบบเป็นน้ำๆนะเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปทีหลังนะ เนี่ยครับ เต้าหู้ยี้บด นะมันจะทำให้น้ำซุปเราหอมมาก ประมาณ1ถ้วย 1 ถ้วยครึ่งเนี่ย เราแบ่งครึ่งกัน หาร2ถ้วย2หม้อ หม้อหมูกับหม้อเนื้อ ใช้กะเอาครับลุงแจ็คบอกเลย1แก้วอ่ะถ้าประมาณลุงแจ็คว่าก็ประมาณ1แก้วเรานี่แหละแก้วดื่มน้ำเนี่ยแหละครับ เชิบ เนี่ยนะหมดละเห็นไหม เป็นเต้าหู้ยี้บดนะ เต้าหู้ยี้เนี่ยลุงแจ็คซื้อมาโหลหนึ่งประมาณ100 กว่าบาทใช้ได้นานนานอยู่แต่ลุงแจ็คให้ดูเนี่ยโบโหลใหญ่ๆอย่างเงี้ย โหลหนึ่ง
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตร
เรียกอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> เต้าหู้ยี้เสร็จแล้วก็ ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวนะ เราใส่ไปเลย ลุงแจ็คจะให้ดู ประมาณ1แก้วอ่ะ เนี่ย เห็นไหม1ถ้วยเนี่ย1แก้วเนี่ยนะ ใส่ไปเลย ซึ่ง2หม้อเนี่ยรสชาติไม่ต่างกันเลยนะที่ลุงแจ็คทำมานะ รสชาติของน้ำซุปเนี่ยใส่ไปเลยซอสฝาเขียวปุ๊บ เสร็จแล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาว
เต้าเจี้ยวใส่ยัง
ซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซอสดำ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะจะใช้ซีอิ๊วขาวตัวนี้นะสลากแดงนะ ใส่เท่ากันครับเมื่อกี้ใส่เกือบเต็มแก้วอ่ะที่ลุงแจ็คให้ดูเท่า ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ อันนี้หมดละเอาขวดใหม่มา บางคนบอกเฮ้ยทำไมมันเรื่องมากจังว่ามันไม่ได้เรื่องมากเลยครับลุงแจ็คบอกมันคุ้มค่า เนี่ยเท่าใส่เท่ากันครับใส่เท่ากับซอสฝาเขียวแหละ เอาซีอิ๊วดำมาด้วย
เอาน้ำไหม
ใส่เท่ากันครับ สูตรนี้ลุงแจ็คจะไม่ใส่เกลือนะ ลุงแจ็คบอกก่อนว่าไม่ใส่เกลือ เพราะว่าตัวซีอิ๊วขาวกับ ไอตัวรสดีพวกเนี้ยแล้วก็ซอสฝาเขียวมันจะออกเค็มอยู่แล้วนะ เข้าไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะ ซีอิ๊วดำเราใส่แค่สีสันนะครับไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าเป็นช้อนตวงก็ใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะอ่ะ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เราใส่ไม่เยอะ ใส่พร้อมเป็นสีสัน ใส่เข้าไป แล้วก็มีพระเอกของเราเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปเลย เต้าเจี้ยวเนี่ยแก้วหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาแบ่งครึ่งเอา เจียวแจ็คหมดพอดี แต่ว่าซื้อไว้แล้ว หรือเจียวลุงแจ็คใช้ตัวนี้นะสลักฟ้านะ กลมกล่อม ก็แล้วแต่ความชอบเขาจะใช้สลากอะไรก็ได้ ลุงแจ็ครสชาติก็ไม่ต่างกันมากหรอก เขย่าเขย่าลุงแจ็คเรื่องเขย่าไม่เป็นไร เนี่ย เจียวก็หนึ่งแก้วเนี่ยนะ เห็นไหม เจียวหนึ่งแก้วเราก็แบ่งกันคนละครึ่ง ตัวเต้าเจี้ยวเนี่ยมันจะทำให้น้ำซุปเราข้น หอมเต้าเจี้ยวด้วยลุงแจ็คขอบอกเลย กะทิกับเลือด เลือดวัวแล้วก็เลือด หมูครับ ตามร้านก็มีขายร้านขายหมูขายเนื้อวัวพวกนี้ น้ำกระเทียมดองนะ เห็นไหมคุณขวดเนี่ย ลุงแจ็คจะไม่ใส่หมดขวดนะ จะใส่ หม้อละครึ่ง หม้อละครึ่งแก้ว ประมาณนี้ เห็นนะเห็นขวดไหม น้ำกระเทียมดองมันจะมีความหวานของมันในตัว กะดูพอดีนะครับครึ่งขวดเนี่ยเห็นนะ หนึ่งขวดเราสามารถใช้ได้ครึ่ง ขวดหนึ่งเราสามารถใช้ได้2 ทีอ่ะ น้ำกระเทียมดอง อันนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะนี่ไปเทในหม้อแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมา ทำกะทิกับเลือด โอ้โห เดือดใหญ่เลย เดือดใหญ่เลย โมโหใครมา สองหม้อเห็นไหม หม้อหมูกับหม้อเนื้อหอมมาก อันนี้เราจะเอาน้ำที่เราปรุงมาเมื่อกี้นะ ใส่ลงไป หม้อหมูนี่หม้อเนื้อ ใส่ลงไป อันนี้หม้อหมู ใส่ลงไป แล้วก็ปิดไว้ มันก็จะเหลือส่วนผสมอีกอย่างหนึ่ง มา ตามแจ็คมา ครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำน้ำซุปนะกะทิ กล่องใหญ่นะ เราก็แบ่งครึ่งนะ แบ่งครึ่ง ระหว่างหมูกับเนื้อเราแบ่งครึ่งเลย คนละครึ่งกล่อง เราก็ใช้สายตากะเอา ว่ามันเท่ากันไหมสองข้าง ถ้าตาไม่เขแล้วก็ <laughs> แล้วก็เลือด อันนี้เป็นเลือดวัวนะสีแดงๆนี่เลือดวัว บางคนเขาจะใส่หมดขวดนะขวดเนี้ยขวด750เลยลุงแจ็คใส่ไม่หมดขวดอ่ะ ลุงแจ็คจะใส่ประมาณแค่ครึ่งขวด นี่ พอใส่หมดแล้วน้ำมันจะข้นมากเนี่ยลุงแจ็คใส่แค่นี้เห็นไหม เพราะหลังจากที่ลุงแจ็คลองแล้วเนี่ยน้ำมันจะค่อนข้างข้นเลย ซึ่งบางคนก็ไม่ชอบน้ำข้นใครชอบน้ำข้นเราจะมาใส่น้ำตกที่หลังไง พ่อของเราคือก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อน้ำตก อันนี้เลือดหมูเลือดหมูมันจะสีเข้มๆออกไม่แดงนะ ใส่ลงไปเหมือนกันครับ แจ็คก็จะใส่แค่ครึ่งขวดเหมือนกันเลือดหมู นะ มาขั้นตอนสุดท้ายเราไปใส่หม้อกัน เมื่อกี้ลุงแจ็คก็ใส่ลงใส่เล้งอะไรให้เห็นแล้วนะ เราเห็นพอน้ำเดือดเต็มที่แล้วนะ เราก็จะ เทเลือด ที่เราผสมมาเมื่อกี้เนี่ยหม้อเนี่ย ลงในหม้อนะก่อนเทเราต้องเอาตะแกรงร่อนก่อนนะเพื่อให้เลือดมันแตกเวลาลงน้ำเนี่ยเดี๋ยวดูลุงแจ็คทำให้ดู มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นการเทนะ มาดู นี่เห็นไหม เหมือนกัน เนื้อวัวเหมือนกัน เพื่อให้เลือดไม่จับเป็นก้อนไง หอมมากลุงแจ็คบอกเลยว่าหอมมาก อันนี้วัว เดี๋ยวปุ๊บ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 เหมือนกัน นะ มองไกลๆมองเห็นไหม เหมือนกันทำเหมือนกัน มองไม่เห็นเดี๋ยวลุงแจ็คขยับกล้องให้ เห็นไหม เด็ด นี่แหละคือสูตรที่ลุงแจ๊คทำ เห็นไหม และสีน้ำเนี่ยมันจะสวยงามมากลุงแจ๊คขอบอกเลยเดี๋ยวแจ๊คจะให้ดูก่อน เห็นไหม สวยสีสวย สีน้ำซุปสวยมาก ความหอมของใบเตยแล้วก็เครื่องเทศที่เราใส่ลงไป โอเคลุงแจ๊คก็รอให้เนื้อเปื่อย กับหมูเปื่อยก่อน
หมูเดือดยัง
ยังไม่เสร็จเลยครับ <laughs> ครับนี่ก็เป็นสูตรที่ลุงแจ๊คบอกไปให้เพื่อนๆ ได้ชมกัน นะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆชอบ สูตรที่ลุงแจ๊คทำเนี่ย ลุงแจ๊คบอกได้เลยว่าทำขายได้เพราะลุงแจ๊คทำเองขายเอง ขายได้จริงลุงแจ๊คเขาบอกเลย ใส่แว่นแล้วมองไม่เห็น เสียงก็ค่อนข้างดังหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นริมถนนนะ แล้วก็ถ้ายังไงถ้าชื่นชอบสูตรที่ลุงแจ๊คทำเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงแจ๊คด้วยนะครับเดี๋ยวลุงแจ๊คจะมา รีวิวร้านของลุงแจ๊คเนี่ยเวลามีลูกค้าเข้ามาให้ชมในคลิปหลังๆต่อไปสำหรับที่นี้ลุงแจ๊คลาไปก่อนสวัสดีครับ